นี่เป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างดี รับเลยผู้สร้างมิติที่ สิบสอง ดี จิตสำนึกโดยรวมที่ไม่ใช่ทางกายภาพจัดทำโดยแดเนียล สแครนตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณเราคือผู้สร้างเราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทางกายภาพ ในมิติที่ สิบสอง และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ พวกคุณทุกคนได้พาตัวเองไปสู่สุดขั้วต่างๆในชีวิตเพื่อมอบประสบการณ์ให้ตัวเองอย่างเต็มที่นั่นก็เพราะว่าชีวิตคือการมีประสบการณ์การเผชิญกับความท้าทายและการเติบโตผ่านการเคลื่อนไหวที่คุณรับจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง และหวังว่าจากประสบการณ์ชีวิตของคุณคุณจะได้รับความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นและมีความสามารถในการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในฐานะที่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขบางครั้งคุณจะให้ประสบการณ์เดิมกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ ตอนนี้คุณสามารถไตร่ตรองเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังสร้างได้และนั่นก็เป็นไปตามที่ควรจะเป็นแต่สิ่งที่คุณต้องสัมผัสจะมาก่อนสิ่งที่คุณต้องการสัมผัสมักจะเพิ่มความซาบซึ้งต่อสิ่งที่คุณต้องการสัมผัสอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะข้ามประสบการณ์ใดๆก็ตามที่อัตตามีสติใดๆที่มันไม่เป็นที่ต้องการ ทุกประสบการณ์ช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตรงกันข้ามมากขึ้นดังนั้นคุณจึงไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหลีกเลี่ยงประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ คุณเห็นไหมว่าคุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้วดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกังวลกับการทำทุกอย่างให้ถูกต้องและทำให้ตัวเองหรือชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณตั้งใจที่จะอยู่ที่นั่นและเติบโตจากสถานที่นั้นให้ใกล้ชิดกับตัวตนและสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น และขอย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวมันเกี่ยวกับการเดินทาง เมื่อคุณรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องอยู่ในจุดที่คุณอยู่ปล่อยให้ตัวเองมีความคับข้องใจหรือโกรธนั้นเพราะคุณตั้งใจที่จะรู้สึกเช่นนั้นเช่นกันคุณไม่จำเป็นต้องข้ามสิ่งใดไปและเพียงแค่ไปยังส่วนที่ดีเท่านั้น จำไว้ว่าคุณต้องการชื่นชมสิ่งที่เป็นที่ต้องการและคุณต้องการลิ้มรสมันและการได้เดินทางไปที่นั่นจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์เหล่านั้นดังนั้นในขณะที่คุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่การปรากฏตัวอย่างฉับพลันแต่ก็มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่มีมันในตอนนี้ เวลาหน่วงระหว่างการขอบางสิ่งบางอย่างและการได้รับบางสิ่งบางอย่างจะให้บริการคุณเป็นอย่างดีและหากคุณสามารถผ่อนคลายในช่วงเวลานั้นและเพลิดเพลินกับการเดินทางอีกสักหน่อยก็จะไม่รู้สึกว่าต้องใช้เวลานานมากก่อนที่อาการของคุณจะมาถึงหน้าประตูบ้านคุณ นี่คือกุญแจสำคัญของทุกสิ่งเพราะนี่คือหนทางที่จะเพลิดเพลินไปกับชีวิตของคุณและมองเห็นทุกประสบการณ์ว่ามีความหมายวัตถุประสงค์และคุณค่าและถ้าคุณทำได้คุณก็ไม่มีเหตุผลที่จะต่อต้านสิ่งใดๆและถ้าไม่มีการต่อต้านคุณก็ไม่จำเป็นต้องประสบกับความเจ็บป่วยทางกายความทุกข์ทรมานทางจิตใจและความวุ่นวายทางอารมณ์นอกจากนี้คุณยังพาตัวเองไปอยู่บนเส้นทางที่รวดเร็วสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และเส้นทางที่รวดเร็วสู่การสำแดงทุกสิ่งและทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเราคิดว่านั่นเป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างดี เราคือผู้สร้างและเรารักคุณมากแปลโดยบูส